ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะครับอืมค่ะ
ค่ะ วันนี้พ่อตาไม่มานะคะคุณมาวินนะคะหน้าเกาหลีเลยมาแทนนะคะ
ค่ะ <laughs> ไปทำมา
ตอนนี้เราอยู่กับนี่ค่ะเจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
คนเก่งมากๆเลยนะคะ
ใช่เลย
ไม่น่าเชื่อเลยว่า โอ้โห เด็กขนาดนี้แต่ฝีมือเยอะมากๆ
ใช่
น้องนะคะ
น้องมิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมิกกี้สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แล้ว
ะ
สวัสดีค่ะ
ก็อยู่กับเชฟต้นตำรับค่ะเชฟบะ
สวัสดีค่ะ
เชฟบะค่ะ
เชฟบะค่ะ
ชื่อเชฟบะค่ะ
อ่า
เชฟบะค่ะ
มิกกี้เนี่ยนะ เห็นแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยมิกกี้เป็นเจ้าของร้านชื่อ
เฮงปังปั๊วหวานเย็นสุดเด็ดเยาวราชค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะ
โอ้โ
สวัสดี
เอ
ห
ทุกท่านด้วยค่ะ
ซึ่งทำมาแค่
อ
หกปีป่ะคะ
จะเข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะปีนี้
จะบอกว่าแค่หกปีเนี่ยถ้าของ
หกปีแต่
ถ้าของไม่อร่อยนะเก็บตั้งแต่ปีแรก
อยู่ไม่ได้
ถูก
อ่
แล้วมึง
ต้อง
า
ปีแรกเก็บแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วไงคะแสดง
อยู่
เออ
ว่าได้
อยู่ทนอยู่ยาวอยู่นาน
อยู่ทนอยู่ยาว ต่อให้ไม่อยู่ก็จะอยู่
ก็จะอยู่
และและใส่ชุดนี้นี่ขายของที่เยาวราชตลอด
ยันนอนเลย
ตลอดเปิดร้านอยู่ตรงไหนเยาวราช
<laughs> นี่
ก็จริงๆก็อยู่อ่าหลังๆซอยตั้งใจอยู่
ในภาพเลยเนาะ
ก็คือเข้ามาหน้าถนนอีกนิดนึงค่ะ ก็คือเกิดตั้งแต่ที่เยาวราชเลยก็คืออ่ะคุณพ่อคุณแม่รุ่นอากงอาอึ้มอะไรเงี้ยค่ะอ่ะตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยยี่สิบสาขาแล้ว แต่ว่า
โอ้เนี่ยดูสิ แค่เจ็ดปีเนาะร้อยร้อยกว่า
ใช่ไหม
นี่เธอเธอเธอเริ่มจากสาขาแรก
สาขาสุดยอด
เริ่มจากแรกก่อนเลยค่ะ
เริ่มกับใครทำกับครอบครัว
กับแฟน
โอ
ทำกับแฟนแฟนชื่อปิ้ว
้
กิ้งค่ะ
กิ้ง
ก็คือต้องบอกอย่างนี้คุณพี่
แต่เขาก็ตีกันหรอกพี่ก้าง
ก็คือที่บ้านนะคะไม่ได้ทำอาหารเลย
แฟน แฟนชื่อกิ้ง
อ่า
เออ
คือเป็นการแบบซึมซับแบบหวานเย็นสไตล์จีนเยาวราชทำแว่นตา
ที่บ้านทำอะไรจริงๆชื่อร้าน
เจ เค Optic
อยู่ตรง
อ่าถ้าแบบสมัยคนจีนเขาจะเรียกว่ายุ่นของโอสถ ก็คือเคยทำยาจีนอัดเม็ดมาก่อนแล้วก็เริ่มแบบสมัยแรกๆก็เอาทำแว่นตาเข้ามา
เออ อยู่ที่เยาวราชเหมือนกัน
อ๋อ
เยาวราชก่อนเลยก็คือเป็นที่บ้านคุณพ่อค่ะ
แต่เธอไม่ชอบเธอเรียนอัสสัมชัญบางรัก
ขยันมากอ่าอ่า
อ่า ไม่ชอบทำไม่ได้
อ่า อยากทำอะไรที่เป็นแบบว่าแนวตัวเอง
จริงๆ อันเนี้ยก็ไม่เรียกว่าอยากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าแบบเท้าความไปหลายปีที่แล้ว คือแค่แบบว่าอยากรวยค่ะ
โอ้
อ๋ออ่า
อ๋อก็เลยทำมา
อยากรวยอยากรวยก่อน
อ่าเป็น passion เป็น passion
จากหกปีที่แล้วเป็นสาขาแรกที่เยาวราช
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บัตนาวตอนนี้
ก็หนึ่งร้อยยี่สิบสาขา
เยอะมาก
เขาขายแฟรนไชส์ด้วย
โอ
ถูก และมีจอ้งคิวถึงสิ้นปีอาจจะแตะร้อยห้าสิบ
โอ้โห
อ่ะถ้าคนอยากจะติดต่อแฟรนไชส์เบอร์อะไร
นี่จริงๆค่ะคุณพี่ อ่ะศูนย์ แปด หก สี่ สี่ สอง ห้า แปด แปด ค่ะ หรือว่า at sign เฮงปังปั๊วอย่าลืมมีตัว
ค่ะ
at sign ก่อนด้วยนะคะ
อ่ามียาไซก่อนด้วย
ของเธอให้อะไรบ้างแฟรนไชส์เธออะ
เยอะมาก เอาจริงเอาไปเลย ห้าสิบ กว่าเมนูนะคะ ทั้งของร้อนของเย็นทานเล่นปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ซาลาเปาทอด ห้าสิบ กว่ารายการ
มีครบเลย
มี
โอ้ครบหมด
อ่ะ
ครบเลยต้องเรียกว่าทุก
เลย
generation มากินที่ร้านเราได้ค่ะพี่
ค่ะ
ทุกสาขารสชาติเหมือนของที่เยาวราชหมดไหม
เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราผลิตจากครัวกลางพี่ก้องค่ะ
เยาวราชเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ก็จริงๆ ต้องบอกว่าถ้าไปเยาวราชตอนนี้อาจจะไม่เจอเพราะว่าเรา renovate อยู่จะเปิดปลายปีแบบยิ่งใหญ่อลังการ
อ่า
แต่ทุกสาขาก็อาจจะต้องดูบางที่ก็มีเปิดแต่หกโมงเช้ายันตีสามก็มีบางสาขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มี
อืม อ่า
เยาวราชผู้ชายเยาวหลังติดต่อพี่หน่อยสิ
เยอะ
เออ
ขาย
<laughs>
คนคงจงคนจีนอ่ะเออ
ทองขายทองอะ เลิศเลิศ
ไข่ทองไข่ทองนะแล้วเราจะได้ไปแจกทอง
อยากได้บ้างอ่ะ เออเอออยากได้บ้าง
โอเคค่ะ
นี่แต่ต้อง
แต่อีนี่พูดดีมากเลยนะเอาพระต้องโกะยัดปากเลย
โอเคเก้านิ้วนะคะที่นี่
<laughs> จะอยาก <laughs> จะอยากรู้ว่าร้านเฮงปังปัวเนี่ยมันแปลว่าอะไรคุณมิกกี้
อ่ะ
เฮงปังปั๊วก็คือจริง ๆแล้วแบบมันสร้างกิมมิคของเรามันเป็นยกเยาวราชไปได้ทุกที่อยู่แล้วค่ะพี่ก็
เออ อ่า
พี่พี่ขอด่าได้ไหม
คือ ได้ค่ะ
เฮงแปลว่าอะไร
เฮงก็แปลว่าเฮงไงคุณพี่
ก็เฮง เฮงไง
ปังปังว่าอะไร
ก็ก็คือปังชื่อเสียงโด่งดัง
ปังก็ปังทำอะไรก็ปัง
ปัว
เปี้ยงปัง
แล้วถามแล้วถามทำไม
ก็
เออ
คำถาม เราอยากรู้ว่ามันเป็น
คำถามอยู่ในคำตอบ
มันเป็นภาษาจีนหรือมันเป็นภาษาคำแสลง
ควง เออภาษาจีนภาษาอะไรอ่ะ
คือไทยจีนให้เรารู้เฮ้ย
อ่า
เออ
มันเป็นคำแสลงปัจจุบันใช่ไหมใช่แบบปัวปัว
เราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ย ถูกความหมายดีๆ
อ๋อ
แล้วก็ปัวเนี่ยมันเป็นแบบเชิงแอล
เออ
จี บี ที คิว มันต้องปัวไงคะ
ใช่มันต้องปัง
อ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แนะนำเลยดีกว่า
ใช่ เริ่มอืม
เอาก่อนเลยอันนี้ที่เป็นเมนหลักของร้านน้องคือมิกกี้
ของร้านเลยมิกกี้
จริงๆเนี่ยเมนูเราอาจชื่อเราอาจจะดูแบบเป็นจีนใช่ไหมคะเรามีทั้งเมนูไทยจีน
ค่ะ
มีทั้งน้ำเชื่อมเนี่ยเป็นกะทิโบราณตัวนี้เข้มข้นมากจากน้ำตาลเคี่ยว
โอ้อันนี้น่ากินมาก เห็นปุ๊บแล้วดูรู้เลย
อันนี้คืออะไรลูก
น้ำตาลเคี่ยว
โอ้โห
แบบราดกับรสช่อง
คนมาก
กินไปตามไม่บอดนะ
เลิศเลิศกำลังดีเติมความสุขให้ชีวิตขาดหวานไม่ได้
ปลากำลังดี เออ
แล้วนี่อีกหนึ่ง
เออ
signature เลยนะคะพี่
อ่ะ close up close up
น้ำ
น้ำเชื่อมบ๊วยยูสุที่เดียวในโลก
โอ้ ไม่เคยเห็นนึกว่าน้ำลำไย
ตัวนี้เรามีเป็นแบบใช่
ปกติเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะหวานแต่นี่มันจะมีเปรี้ยวๆผสม
อันนี้มีซ่อนเปรี้ยว
แล้วนั่นอะไรนั่นน้ำ
โอ้โหเก๋
อัน
ขาวๆ
จัง
นี้กะทิอบควันเทียน
โอ้โห
อบควันเทียนหอมไหมฮะ
โอ้หอมมากพี่ก้อง
แล้วจริงๆมีน้ำลำไยด้วย
อ่ามาไม่ยังมาไม่ทันรถติดเหมือนกัน
แล้วเรายังมีน้ำเชื่อมใหม่ด้วยนะคะพี่ ถูกต้อง
ก็คือในร้านนี้ก็มีหลากหลายให้เลือกเลย
ถูกต้องค่ะ
จะเป็น mix เองก็ได้หรือว่าจะแบบว่าเออเติมก็ได้ตามของเขา
แล้วของที่เยอะมากเลยของกินเขาเนี่ยดูมีอันเนี้ยของต่างเดี๋ยวมาแนะนำช่วงหน้า
ช่วงหน้าดีกว่า
ช่วงนี้ก่อนเลย
เต็มนี้ค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าพลังแห่งศรัทธานะคะ เกิดการวิ่งการกุศลขึ้นมาค่ะ กับงานก้าวด้วยธรรมครั้งที่ เก้า ค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ โดยมีการปล่อยตัวนะตั้งแต่ตีห้าค่ะ ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร นักวิ่งเนี่ยจะได้สัมผัสเส้นทางที่สวยที่สุดเลยพี่ก้อง
ที่ไหนบ้างคะ
อ่า ที่ไหนนะคะก็คือที่ <laughs> ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์เลยค่ะ เป็นแลนด์มาร์คนะคะ ทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า และที่พลาดไม่ได้นะคะ กับมุมถ่ายภาพนะคะ ที่หายากคือพระปรางแปดองค์ณวัดพระแก้วค่ะ ไปพร้อมกับคนบันเทิงนะคะ สายบุญที่มาร่วมกันอย่างคับคั่ง ไปสมัครได้เลยนะคะ มี สอง ระยะค่ะ ห้า กิโลเมตร และ สิบจุดห้า กิโลเมตรค่ะ รายได้ทั้งหมดนะคะของนักวิ่งนะคะ ในงานนี้ค่ะจะมอบให้แก่สิบเก้า โรงพยาบาลทั่วประเทศเพื่อจัดหาอาคารและเครื่องมือแพทย์ รวมไปถึงนะคะ ช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ สมัครได้แล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะคะ แอดเก้าด้วยธรรมค่ะ หรือที่วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เวลา สิบโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ ติดตามรายละเอียดนะคะ ได้ทาง Facebook Fanpage นะคะ เก้าด้วยธรรมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมเหมือนจะต้องให้พี่ชิมเมนูเด็ดเลยนะ
ได้ค่ะชิมทุกเมนูเลย
อ่า
โอ
ค่ะ
โอ้ต้องชิมแน่นอน
เคมา
อยากชิมน้ำหมูไว้
เลิศ
ก้องซดพชร์มู
ร้านอะไรคะ
เฮงปังปั๊วค่ะพี่ก้องอ่า
อ่ะมิกกี้ ทั้งหมดนี้คือท็อปปิ้ง
มาเลยค่ะ
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งนี่เยอะมากกี่อย่าง
อันเนี้ยเรานำมาแค่แบบเศษหนึ่งส่วนสี่มาสิบ
โอ้โห
อ่า
กว่าอย่างเพราะของจริงถ้าไปไปที่สาขาเราสามสิบสี่สิบอย่างค่ะ
น้ำก็มีหลายอย่าง
มีหลายอย่าง
เลือกได้หลายอย่างเลย
ซอสมีหลายอย่างมานี่ท็อปปิ้ง
แต่มี signature อย่างหนึ่งที่ร้านอื่นไม่มีคือน้ำ
ถูกต้องค่ะ บัวยูสุ
โอ้โห ต้อง
แล้วก็ทุก
อ่ะ
ลอง
สามสี่เดือนเรามีน้ำเชื่อมใหม่ด้วยค่ะ
อันนี้คือเมนูต่างๆน้องบิกกี้ตรงนั้นเลยไม่ต้องมา
โอเคค่ะ
อ่ะอันนี้อะไรลูก
สลิมทับทิมกรอบ
อันนี้คือสลิมทับทิมกรอบ
เดี๋ยวเราจะใส่กับน้ำกะทิอบควันเทียนมาเลยค่ะคุณเชฟบะมา
อ่ะมา พี่ชอบกินสลิมอยู่แล้วลูก
อ่ะ
ใส่เลยค่ะ
อ่ะต่อลูกนี่อะไรลูก
ราดน้ำน้ำเชื่อมด้วย
อันนี้อะไรลูก
อันนี้แปะกล้วยนมสด
แปะก๊วยนม
โอ้โห
อ่ากล้วยนมสดอันนี้
สด
อันนี้
เฉาก๊วยนมสดไข่มุกลาวาภูเขาไฟค่ะ
อันนี้
อ่าฮะ
อันนี้บัวลอยน้ำขิงเพนๆร้อนๆได้เลยนะคะร้อนเย็นได้หมด
ค่ะ ชุ่มคอ
อันนี้
อันนี้เต้าถึง เราถึงน้ำลำไยก็ได้อ่าถึงลำไย
อาถ่ายกับเต้าทึง
อ่า
อันนี้
อันนี้ลอดช่องหยินหยางผสมผสานระหว่างความจีนและไทยนะคะ กินกับกะทิโบราณค่ะ
อ่า
อันนี้อะไรคะมองไม่เห็นโอ้นี้แปะกล้วย
โอ้
ชื่อเมนูนี้ชื่อเมนูนี้ อันนี้วอไอ้นี่ฉันรักคุณคุณรักฉันไหมคะคุณพี่
ค่
ชื่อ
อันนี้ว
ะ
เก๋มากชื่อเก๋มาก
อไอ้นี่วอไอ้นี่ อันนี้อะไรคะ
อันนี้อันนี้ก็ทำตอนกินกับผัวเขา
ทาโร่โบนมสดค่ะ
ค่ะ
ผสมความหนึบหนับระหว่างสไตล์ไทยและก็ไต้หวัน
อ่ามีเฉาก๊วยด้วย
ทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อนในกะทิอบควันเทียนเช่นกันค่ะ
ค่ะ
อันแล้วตัวเส้นตรงนี้พี่ก้องขาบะมีอ่ะอันอันนี้ก่อนก็ได้
นี่มึง
อันนี้ก็เต้าถึงโบยูสุเลยค่ะอ่ะ
อ่ากินกับน้ำยูสุ
ส่วนนี้ บะหมี่หวานฮองเฮาค่ะ หาทานยากทานได้ที่เฮงปังปัวนะคะ บางคนสงสัยเฮ้ยเส้นบะหมี่กินกับขนมได้ไหมได้นะคะ
มึงไม่ช่วยกูบ้างเลยเหรอ
ก็ก็ตัวเองวักขึ้นวักลง
พี่ยกอย่างเดียว อ่ะและสุดท้ายสุดท้ายเลย
นี่มากะมานั่งกินสดๆเนี่
ก็เอง
ค่ะคุณพี่
ยเหรอ
ก็ตัวเองวักขึ้นวักลง
รังนกนมสดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ่ามีหลากหลาย
หลาก
อ่ะอัน
เลย
หลายเมนูจริงๆจริงๆอยากเอาไอศครีมมาด้วยเดี๋ยวให้ชิม
นี้ไปเลย อันนี้อันอันนี้อะไรนี่อะไร
อันนั้นอะไรคะดิฉันมองไม่เห็นค่ะคุณพี่อ่ะก็คือเต้าถึงค่ะ
อันนี้สลิมกรอบ
โอเค
อ่า
เต้าถึง
ไม่ใช่แค่นั้นมีนี่
ใส่มาให้สวยงาม
มีนี่ด้วยมีมีน้ำเต้าหู
มีน้ำเต้าหู้ด้ว้ยปลาท่องโก
มีน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกปาท่องโก๋ทอดซาลาเปาไซส์เล็กใหญ่และกิมมิคของเรานะคะ
หยิบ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  นี่
เป็นปาท่องโก๋ไซส์ยักษ์ตัวนี้ เก้า นิ้ว สอง ชั่วโมงสูตรฮ่องกงก็ยังกรอบอยู่รสมากใหญ่สะใจเต็มปากเต็มคำเมนูนี้ขายดีมากและ
ว้ายเก้านิ้ว
เดี๋ยวฉันลองกินสิ
เดี๋ยว มีโปรโมชั่นในรายการนี้ของเมนูนี้
อลังมาก
โปรโมชั่นโปรโม
ด้วยนะคะ
มี
ชั่นอะไรครับโปรโมชั่น
ซาลาเปาทอดอีก
อ่าโปรโมชั่นนะคะ
กินนี่เลยกินนี่นะ
อันนี้ค่ะคุณพี่ซื้อครบร้อยอ่าใช่
นี่เก้านิ้ว ปกติเจอแต่หกนิ้ว
เอาไปเก้าเลย
อันนี้เก้านิ้วโอ้โห
เป็นเป็นปลาท่องโกะ
นะคะ
ปลาต้องโกยาวมาก
ที่ยาวมากคุ้มมากแต่โปรโมชั่นสำหรับ
จริงๆค่ะ
จุกไหมจุกไหม
รายการนะ
ใช่
จุก
จุกไหม
จุก
จุกกินหมดอะจุก
จุกเลย จุกแต่เราสู้ไหวอยู่แล้ว
แล้วนี่แล้วนี่มีซอสอะไร
มีทั้งสังขยาไข่เค็มและใบเตยค่ะ รสเวอร์
อ่าซึ่งวันนี้นะคะทางร้านนะคะเฮงปังโป๊มารายการนะคะถ้าเกิดคนที่ไปรับประทานไม่ว่า
มา อันนี้ให้พี่
สาขาไหนทั่วประเทศ
ทั่วประเทศได้เลย
บอกว่าดูมาเอ่อดูมาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะทางร้านจะมอบนะคะเซ็ตโกยักษ์หนึ่งชุดให้มูลค่าห้าสิบบาทถ้ารับ
ค่ะ ห้าสิบบาท
เจ็ดเนี้ย
ประทานครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ
เซตนี้เซตนี้ ก็คือซื้อแค่ร้อยห้าสิบ
เจ็ดเนี้ย
คุณ
บาทค่ะ ได้ฟรีไปแล้วหนึ่งเซตนะคะ
โอ้โห
เธอไม่ขาดทุนเหรอ
ค่ะ โอ้ยได้ค่ะ เราให้ก่อนลูกค้าจะคืนเรามาอยู่แล้วนะคะ
เออ ต้องให้เขาลองชิมเนาะอันนี้เป็นเป็นธุรกิจจริงๆ
ถูกต้องอ่ะ เดี๋ยวให้ชิมนี้เลยดีกว่าค่ะ นี่ด้วยเต้าถึงบัวยูสุค่ะ เต้าถึงบัว เต้าถึงบัวยูสุโอ้ยเลิศไหมคะ
ยูสุนี้ต้องลองกินนะอร่อยว้ายรังนกเยอะมากรังนกทุกคำอ่ะพี่ก้องที่หนูกินเนี่ย
อ่ะลองชิมค่ะลองชิม จริงๆจริงๆค่ะ กินแล้วแบบสดชื่นนี่อะไรขาว
คุณมิกกี้เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่คะแบบคน
เริ่มต้น สามสิบห้า บาทเองคุณพี่
ถูกมาก
เราแบบคอนเซปต์เราเหมือนเยาวราชเป็นสตรีทฟู้ดอยู่แล้วแล้วคือราคาจะแบบสตรีทฟู้ดน่ารักน่ารัก
อ่า คือกินได้เลยทั้งครอบครัว
ได้เลยนอกห้างในห้างก็เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทเช่นกันค่ะ
สมมุติว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่เข้าไปอยากทานอะไรร้อนๆก็มีเต้าถึงเออมีเต้าทงเต้าถึงเนาะมีเออ
ลำไยบัวยูสุบะหมี่หวานหมดนี่ค่ะเต้าถึงบัวยูสุได้หมดไอศครีมมีหมดเลยค่ะ
อ่า บัวลาน้ำของน้ำขิงมีหมดเลย โอ้โหดีมากแล้ววัตถุดิบล่ะคะคือสรรหามาคือมีครัวกลางทำอย่างดีเปลี่ยนทุกวัน
อ่า มีครัวกลางทำน้ำเชื่อมทุกอย่างถูกต้องแล้วก็แบบว่าเครื่องทุกอย่างแล้วก็คัดแบบอย่างลำไยอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาจากสวนที่แบบในประเทศไทยอุดหนุนเกษตรกรด้วย
โอ้โห อ่า
อืม
อร่อยไหมคะ
ได้ไหมคะคุณพี่
เก๋มาก
เก๋มากเหรอคะ
น้ำยูสุใช่ไหม
มันมีความหวานซ่อนเปรี้ยวเพราะปกติอะค่ะ คุณทุกทุกท่านอาจจะเคยทานเป็นเต้าถึงน้ำลำไยอันนี้
เลิศ นี่ค่ะ
ค่ะ
บัวยูสุเจ้าแรกในโลกนะคะ
โอ้โห
ที่เดียว
เลิศ
นี่
นี่ค่ะ คุณพี่ต้องลองด้วย
ช่องทางการติดต่อนะคะ ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอแล้วนะคะเบอร์ศูนย์
อันนี้เลิศ
ศูนย์ แปด หก นะคะ สี่ สี่ สอง ห้า ห้า แปด แปด นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ สอง ห้า ห้า แปด แปด หรือว่า Facebook Fanpage นะคะเฮงปังปั๊วหวานเย็นสูตรเด็ดเยาวราชค่ะ แล้วก็ add ไลน์ก็ขึ้นหน้าจอเลยช่องทางการส่ง
มาเพิ่มน้ำแข็งให้
Delivery ล่ะคะ
ก็ทุกแพลตฟอร์ม search ว่าเฮงปังปั๊วหวานเย็นสูตรเด็ดเยาวราชเลยค่ะ
ขึ้นเลย
เจอใกล้บ้านสาขาไหน search ใน Google ได้เลย ไปกินได้เลยนะคะ ทุกอ่าทุกสาขาจะมีบรรยากาศเหมือนยกเยาวราชมีการ
อืม
paint ผนังลายเยาวราชด้วย
ร้อยยี่สิบล้านนะคุณร้อยยี่สิบสาขาเลอะ
น้ำกะทิน้ำกะทิ น้ำกะทิหอมมาก
เลิศมาหอมมาก
นี่ด้วยค่ะ อันนี้เป็นนมสด บางคนอาจเฮ้ยเมนูนมสดเนี่ยหวานมากไหมของเราหวานไม่มาก
คุณมิกกี้เนี่ยดูชื่อแต่ละชื่อเนี่ยเป็นชื่อใหม่ๆที่คุณตั้งขึ้นมาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ความหมายก็คือเหมือนให้มันคนกินแล้วรู้สึกเฮงไปด้วยเป็นมงคล
ให้มันมงคลกินแล้วมันปังไปด้วยมันปัวไปด้วยค่ะ
มิกกี้พูดอะไรก็พูดไป
ดีเนาะ
อ่า คุณพี่ลองทานเลยนะคะเจ้าถึงบัวยูสุแล้วก็อธิบายรสชาติหน่อยว่าเต็มสิบคุณพี่จะให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ
เออเออเอาเป็นเอาเอาเอาเป็นชายเป็นชายก่อนเป็นชาย
อาจจะเป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ไม่เคยทานมาก่อนอ่ะแฟรนไชส์นะคะของเรา ใครสมมติอ่ะอยากทานขนมหวานรูปแบบต่างๆ ก็มาจบครบที่เฮงปังปั๊วได้ทุกสาขาเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ใครบอกว่าอยากลงทุนมีอาชีพเป็นรายได้ที่ สอง หรือว่าอยากแบบเปิดเป็นหลักเลยแต่งร้านสวยๆ เรามี สอง แพ็กเกจทั้งไซส์เล็กก็เริ่มต้นแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน พี่ก้อง
อันนี้แปลกอร่อยมาก
ได้ไหมคะนมสด
อืม
อันนี้เมนูนมเราก็มีเยอะ
มีสองแพ็กเกจใช่ไหมคะ
สองแพ็กเกจอีกไซส์หนึ่งแบบทำร้านอาคารพาณิชย์เลยนะคะ ใครมีห้องแถวหรือว่าแบบอยู่ต่างจังหวัดได้ทุกอ่าทุกภูมิภาคเลย อันนี้ก็เริ่มต้นแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น
แล้วคุณเออแล้วคุณ
มี training หน้าสาขาสามวันเลยค่ะ
อ๋อให้อ๋อไปควบคุมเลย
ไปสอนเลยไปภูเก็ตดิฉันก็คุณก็จะเจอดิฉันเนี่ยแหละ จะไปพัมหัวเลยขึ้นเครื่องไปเลยค่ะคุณ
เออ อ่ะ
น้ำน้ำบ๊วยอร่อยมากน้ำบ๊วยรู้สึกอร่อยมากสดชื่นมาก
นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อร่อยแบบนี้นะคะ เราสองคนต้องกราบค่ะ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะคุณพี่ขอบพระคุณค่ะ
สำหรับร้านเฮงบางปัวนะคะแล้วขอมอบป้ายให้กับคุณมิกกี้ค่ะ
ภูมิใจที่สุดในชีวิตค่ะกับรายการนี้
การันตีความอร่อยต่อไปนี้ยิ่งปังเข้าไปใหญ่เลย
บอกเบอร์บอกเบอร์
อ่ะใครนะคะ อยากมาทานเราก็โทรมาได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ สอง ห้า ห้า แปด แปด ค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ สอง ห้า ห้า แปด แปด ค่ะ หรือ at sign เฮงปังปั๊วนะคะ search ทุกช่องทางได้เลยเฮงปังปั๊วหวานเย็นสูตรเด็ดเยาวราชค่ะ
โอ้โห ปังมาก ต้องบอกเลยปัวมาก เจ้าของก็ปังมาก
อืม
มาปุ๊บนะคะ ขอให้ร้านขายดีๆนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ เนื่องในวันมหิดลนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะ เราจะมาร่วมด้วยช่วยกันต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยผู้ด้อยโอกาสนะคะ ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ การบริจาคเงินนะคะ พร้อมกับรับธงที่ระลึกค่ะ ในวันมหิดลได้ทุกวันนะคะ
โอ้นี่อร่อย
ที่ศิริราชมูลนิธิค่ะและธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศ
ได้ไหมคุณพี่
เงินทุกบาทของท่านนะคะ จะสามารถต่อชีวิตของผู้ป่วยด้อยโอกาสได้ค่ะสำหรับการซื้อธงนะคะอ่าอันนี้งานดีๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ก้องกลับบ้านนะพี่นะ
ในวันมหิดลค่ะพี่ก้องค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันต่อ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะมีอะไรดีๆ หลังจากนี้ เพราะฉะนั้นพักสักครู่นะคะ
ก้องซด พชร์มู